สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ MOM มาแล้ววันนี้ติ๊กจะพามากินนี่เลยคุณเห็นไหม หมูสามชั้นตุ๋นค่ะ ตุ๋นก็เหมือนแบบเหมือนต้มพะโล้นั่นแหละคุณ แต่ว่าติ๊กจะตุ๋นไว้นานๆเลยนะคะ แล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ ไข่พูดง่ายๆซะเหมือนต้มพะโล้แหละ แต่ติ๊กจะแยกออกหมูสามชั้นกับไข่ออกมากินกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มที่ตำขึ้นมาเอง มีผักแกล้มแรดิชเชียน แครอท แล้วก็แตงกวาค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันเลยคุณ หมูสามชั้นเน้นๆ คอลลาเจน เปื่อยๆในปากนี่ละจ้า นี่ละค่ะ แล้วก็มีน้ำซุปให้ซดด้วยนะคะเนาะ กันติดคอค่ะ ขี้ขาน้ำซุปของเรานะคะ ไปค่ะ ไปทานด้วยกันเลย ไป ลุยลุยลุย หิวแล้ว หิวแล้ว มาจ้า มา สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ MOM มาแล้ว วันนี้ติ๊กพามาทานของโปรดเหมือนเดิมนะคะ นะ มีอีหยังต้องเป็นของโปรดของติ๊กแน่นะคะ สายคอลลาเจนห้ามพลาดค่ะ เนี่ยค่ะ หมูสามชั้นเปื่อยๆนะคะ ในปากนะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดขึ้นมาเองนะคะเนาะ แล้วก็มีไข่ด้วย มีผัก มีแตงกวา มีแครอท แล้วก็มีแรดิชเชียน แล้วก็มีน้ำซุปจ้ะ ไว้ซุปเนาะ เหมือนถ้าต้มพะโล้นั่นแหละค่ะ ตุ๋นให้มันเปื่อยๆนะคะ ได้ข้าวสวยหนึ่งจานค่ะ นี่ค่ะ ไป ก่อนจะไปคำแรก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ ไป ขอเอาเสื้อขึ้นนิดนึงนะคะ ไปค่ะ คำแรกแหกหมาน พากินแบบยั่วๆ น้ำจิ้มนะจ๊ะ น้ำจิ้มเห็นไหมนี่ หมูสามชั้นเปื่อยๆในปากนี่แหละค่ะ ตุ๋นแบบดน มา แซ่บ ไปอีกคำ ชิ้นใหญ่ๆไปเลย เห็นบ่ เห็นไหมคะ ยั่วๆ น้ำซุป ราดใส่ไข่นิดนึงค่ะ แซ่บ แซ่บแฮงค่ะ เป็นไข่ เป็นไข่หน่อยเนาะ กินคนเดียวด้วยค่ะ บ่จำเป็นต้องมีช้อนกลางนะจ๊ะ กินคนเดียวจ้ะ นี่ค่ะ แซ่บ สามชั้นค่ะ ชั้นเนาะ ในจานนะคะ สามชั้นในจาน แล้วติ๊กก็จะตักน้ำจิ้มนะคะ ราดลงไปค่ะ ราดสามชั้นลงไปค่ะ ใส่ข้าวค่ะ ไปค่ะทุกท่าน ละลายในปาก แซ่บมาก มาค่ะ ได้ใจ แซ่บค่ะ ขออภัยกับคนที่ไม่ชอบคอลลาเจนหรือหมูสามชั้นนะจ๊ะ แต่ทางนี้คือรักเลยค่ะ รักเลย ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ ต้มคือต้มพะโล้เนี่ยแหละค่ะ แต่ตุ๋นโดนๆ นะ ไข่ด้วยค่ะ ไข่ ไข่นะคะ ตักราดลงไปค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ น้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดนะคะ แซ่บหลาย ไปต่อจะไปต่อ จุ่มลงไปค่ะ จัดไป แซ่บเลยมือเขาอ่ะ <laughs> บ่ได้เฮ็ดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ เพราะคิดว่าทุกคนต้องทำเป็นค่ะ เนาะ แซ่บ มากินนำกัน กินผู้เดียวคือเก่า มาค่ะ คำสุดท้ายท้ายสุดนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดแชร์ติ๊กด้วยนะ นี่ค่ะ ฝากไว้ด้วย คอลลาเจนเปื่อยๆ ในปาก ละลายในปากนะจ๊ะทุกท่าน มา ไม่มีที่ติ แถมอีกหนึ่งคำก่อนไปนะจ๊ะ ไว้เจอกันจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ